ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งพิพากษา แก้โทษนายชัยพลวิภาจาก 20 ปีเป็น 26 ปี จากคดีของน้องชมพู่นะคะ โทษเดิมก็มี 2 ข้อหาคือ กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี โดยทั้งสองข้อหาเนี่ยมีโทษจำคุกกระทงละ 10 ปี รวมกันเป็น 20 ปีนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้วันที่ 13 สิงหาปี 2568 ศาลอุทธรณ์ก็มีการพิพากษา แก้โทษของนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลเนี่ยว่ามีความผิดฐานเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล อันนี้มีโทษจำคุก 15 ปีนะคะ ซึ่งเพิ่มจากศาลชั้นต้นมา 5 ปีเลย 2 พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ อันนี้มีโทษ 10 ปี แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งข้อหาก็คืออำพรางศพ โดยอันนี้มีโทษจำคุกอีก 1 ปี รวมกันทั้งหมด 3 กระทงก็ 26 ปีนะคะ